สวัสดีครับผม นี่ก็เป็น ผู้ป่วยที่มาจากจังหวัดสระแก้วนะครับ เดินทางมาตั้งแต่ ตีสามตีสี่นะครับ ก็มาถึง ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็ได้นั่งคุยกับ คุณพ่อนะครับ ส่วนนี้ก็คือผู้มาส่งนะครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ ขอตัวมานอนนะครับ ออกมาตั้งแต่ ตีสามตีสี่นะครับ จากสระแก้วมา ถึงอำเภอลำปลายมาศก็ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ ไกลพอสมควรนะครับ ก็นอนพักผ่อนก่อนแล้วครับเพราะว่า คุณหมอยัง ไม่ทำการรักษานะครับ คุณหมอให้รอก่อน เพราะว่ามันยังเช้าอยู่นะครับ คุณหมอก็ อยู่ที่นี่ครับ คุณหมอไม่ได้ไปไหน เมื่อกี้ก็เจอกันอยู่นะครับ เมื่อกี้ก็เจอกันอยู่กับคุณหมอนะครับ เมื่อกี้ก็เจอกันกับคุณหมออยู่ก็ ทักทายกันนะครับ ท่านหมออาจรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งว่างั้น หมอว่าให้รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอ้พอจะไป ไหว้ศาลตายายนะครับ อ่าจะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็จะไปไหว้ศาลตายายนะครับผม อาการดีขึ้นนะครับแทบทุกคนนะครับ ตอนเข้ามาก็ไปไหว้นะครับ ขอพรขอให้หายนะครับ พอหายแล้วก็ ไปไหว้อีกนะครับ แก้บน <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ป่วยที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีครับผม เป็นเรื่องที่ดีนะครับ นั่นครับ ตัดมาทางนี้ต่อนะครับก็ กำลังทำประวัติกันอยู่นะครับ มาด้วยกันนะครับ แต่ว่า มาเยอะครับ มากันหลายคนนะครับผม ห้าหกคนนะครับ มาให้กำลังใจกันครับ มาให้กำลังใจกันนะครับ คุณพ่อนี่บอกว่าเห็นเพจเนี่ยโทรมาเลยนะครับ อ่าเห็นในเพจ อ่าเห็นในเพจแล้วก็จดเบอร์โทรแล้วก็ โทรมาแล้วก็เดินทางมาเลยนะครับ คือเห็นปั๊บโทรมาถามแล้วก็ ออกมาเลยนะครับ ว่าจะเดินทางมาเลยก็ ดังที่ผมได้บอกในต้นคลิปนะครับ ตีสามตีสี่ออกมาเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับก็คงจะได้นอนพักด้วยกันอยู่ที่นี่นะครับ นะครับเสื้อสีฟ้านะครับ ที่กำลังนั่งทำประวัติอยู่นะครับ ก็ผมถามก็บอกว่า มีอาการปวด ปวดเอวนะครับ อ่าชาลงขาแล้วก็ดึงรั้ง ดึงรั้งหัวไหล่นะครับ อ่าก็เป็นสะสมมานานแล้วนะครับบอกว่าเป็นมา สิบปีแล้วนะครับ เป็นมาสิบปีแล้วว่างั้นนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่า จะเป็นเส้นอะไรบ้างนะครับ อ่าจะเป็นกี่เส้น ก็ได้ให้ดูที่หลับที่นอนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องรักษา นอนรักษาตัวอยู่ที่นี่แน่นอนนะครับ ว่าอยู่ไกลครับอยู่สระแก้วนะครับ ถ้าจะให้ผู้ป่วยเดินทางไปกลับนี่โอ้ คงเป็นเรื่องลำบากครับ ก็คงต้องนอน พักรักษาตัวอยู่กับเราอยู่ที่นี่ครับ เอาหายครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเส้นยังไงก็หายครับ เกี่ยวกับเส้นประสาทนี้แน่นอนนะครับ อาการนี้รักษาแน่นอน รักษาหายแน่นอนนะครับตามที่ ผมได้ถามดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง ว่า ท่านก็มีโรคประจำตัวเหมือนกันนะครับความดัน บอกว่าไม่เป็นอะไรครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับขอแค่มียาควบคุมนะครับ ขอแค่มียาควบคุมความดันนะ ท่านก็เอามาด้วยนะครับผมก็บอกให้กินเลยนะครับ พอกินได้เลยนะเดี๋ยวจะลืม ก็บอกง่ายครับบอกปั๊บกินปั๊บ <laughs> แล้ว คุยด้วยก็โอเคครับ ตอบโต้เราได้ดีคุยด้วยกันนั่งเพลินไปนะครับ ผมได้ขอตัวออกมาปลีกตัวออกมาทำคลิปนิดนึงนะครับ จะได้อัปเดตให้ดูนะครับว่า เช้านี้นะครับมีผู้ป่วยเริ่มเดินทางเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ ทางร้านก็จะเปิดตามปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนิดนึงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ